กางเกงตัวนี้เป็นชาแนลนะครับผม แล้วก็ ตัวเลื่อมมันจะหลุดเยอะมากนะฮะไม่ทราบไปซักที่ไหนมาหรือว่าให้แม่บ้านซักเอง กางเกงตัวนี้เป็นของคนจีน แล้วก็เป็นชาแนลแท้ ไม่ว่าจะดูจุดไหนเนี่ย ก็ รู้เลยแหละว่าเป็นชาแนล ไม่ว่าจะเป็นซิป กระดุมแป๊กข้างใน หรือ ส่วนไหนก็ตาม นะฮะ นะครับ ป้ายถงป้ายแท็กนี่เขามีพร้อม แต่ว่าตรงเนี้ยเสียดายมากเลย เสียดายกางเกงมากเลย แต่ว่าที่ร้านเราเนี่ยก็แก้ปัญหาได้ ก็ จะมีการที่จะเอา เนี่ยฮะเอาตัวเลื่อมมาติดคืนให้ ไปเย็บคืนให้ได้ แต่เราต้องถามลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการหรือไม่ นะครับผม เราก็จะถามความประสงค์ของลูกค้า เพราะว่าเราจะมีการคิดตังค์ การแก้งานของเราทุกครั้งจะมีการคิดตังค์นะครับผม และการแก้งานทุกครั้งจะ <coughs> 100%หรือไม่ 100%ก็ อยู่แต่ ความยากง่ายนะฮะ ถ้าเกิด การแก้งานเนี่ยมันมีสีตกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะยากขึ้นมา แต่มันอาจจะไม่ 100%เหมือนซื้อใหม่ มันอาจจะได้มา 80% 75% แต่มันไม่ 100% นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อน แต่พวกปักเลื่อมอย่างเงี้ย มันอาจจะได้กลับมาเกือบ 100% เลยด้วยซ้ำนะครับผม